Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox ใน map Hypershot นะท่านผู้ชมนะ มันเป็น map แบบ FPS ยิงกันนะท่านผู้ชมสนุกนะเกมนี้ map นี้นะครับท่านผู้ชมมีเล่นในส่วนของ iOS แล้วก็ Android นะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่มีเล่นในส่วนของทุก map ทุกอุปกรณ์เลยนะท่านผู้ชมนะ map นี้เล่นได้ร่วมกันได้นะครับเออสนุกนะเนี่ยเป็นแนวแบบเหมือนอ่า Warzone Mobile นะครับบวกกับ Battlefield นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ Valorant หน่อยๆปึ๊บคิวก่อนโอ้โหโอ้โห โอ้โห เยอะเกินไปตรงเมื่อกี้นี้ พี่ไม่สามารถยิงพวกมันตุยได้ต้องปืนแรงกว่านี้ก็แจ๋วเลยนะ แต่ตอนนี้มันไม่ยึดจุดกันเลยพวกนี้มันเออเหรอวะ น้องน้องไม่ยึดจุดกันเลยเหรอ สวยล่วง สวยหนึ่ง อะไรหรอสอง เมื่อกี้นี้พี่ยึดจุดไปแล้วนะ มันมันยิงกันอย่างเดียวมันไม่ยึดจุดเลยนี่ว่าไอ้พวกนี้ มันเออเหรอวะ อู้ปืนมันแรงปืนมันนี่ยืนเต้นยืนเต้นชิวๆได้ มึงมาทำไมมึงบ้าอะไรเนี่ยน้อง สวยแตกหนึ่ง มันจะเอากับพี่ จะเอากับพี่ เอาดิปืนไฟมาแล้วเว้ยติดไฟแล้วเว้ย สวย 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 ปืนติดไฟครับตัวตีน้อง สวยครับ สวย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไล่ลูดได้เลยนะนี่คนดู ว้าดีนะชนะก่อน <laughs> โอ้พี่โค้ชอันดับหนึ่งอีกแล้ว ไฮ้ ชิวเดส
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
แบบนี้ก็แจ๋วอยู่เหมือนกันนะคนดู จริงๆมันมีปืนให้เลือกเยอะอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะ ดูที่ให้เราปลดล็อกความสามารถได้ไหมเนี่ย เกราะอะไรเนี่ยปลดล็อก เฮ้ยนี่ไงได้รับความเสียหายจากระเบิดลดลง reload เร็วขึ้นนี่ไงโอ้โหอยากได้ว่ะ Lucky Shot sprint สามสวย นี่หมวกนิรภัยทำอะไรได้อ่ะอือ ฟื้นฟูทุกๆสี่สิบห้าวินาทีโอ้ กันกระสุนสูบ กูงง พี่งง น้ำหนักเล็กน้อยลดความสมบูรณ์ของชีฮะเพิ่มความเร็วในการเดินอ๋อโอเค แจ๋ว ไหนดูสิ อันนี้ติดตั้งเลยป้องกันกระสุนแรกที่คุณได้รับฟื้นฟูทุกสี่สิบห้าวินาทีอ้าวอันนี้ใส่อันนี้มันน่าจะเป็น perk เสริมนะคุณดูนะเนี่ย perk เสริมแน่ๆเลยเออ โอ้ยพวกนี้ epic ว่ะ ต้องสุ่มเอานะครับ เพิ่มความเร็วในการเดินและเคลื่อนที่และกระโดด ลดความสมบูรณ์ของพีชีพลงโอ้ไม่เอาไม่เอาอันนี้อันนี้ไม่ work ตุยง่ายใส่อันนี้สองอัน ติดตั้งแล้วได้รับ skin จากการหมุนอ๋อ เดี๋ยวอันนี้อะไร slow หนึ่งจุดห้าวิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านดูก่อนดิ รับผู้เล่นเพิ่มคืออะไรวะ แป๊บนึงนะคนดูพี่ใช้ Google แปลภาษาก่อน อ่าอันนี้อันนี้ ปึ๊บ อ่าเฮ้ยผมว่าเกาะ เกาะ work อันนี้เกาะ work เอาเกาะใส่เกาะดีกว่าเคลื่อนที่ช้าลงหน่อย อันนี้อะไร กระโดดเหรอโอเค เฮ้ยเราเอายาใส่เข้าไปเพิ่มได้อีกเหรอ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว โอเคนี่ แล้วดูมีดที่เราปลดล็อกมีดได้ไหมโอ้ skin อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรนะตาลาเรตาลาล่าเหรอ โคตรเท่ นี่แอนิเมชันปลดล็อกหมื่นห้าซามูไร นี่ดาบอะไรเนี่ยดาบทุ่งทุ่งทุ่งซาฮูดาล่ะ ซื้อตอนนี้เก้าสิบผมต้องเติมเท่าไหร่นี่โอ้เงินพี่ไม่พอ ไม่พอนะครับพี่ไม่มีไม่พอ Robux โอ้อันนี้หมื่นหนึ่งแม่งเทพว่ะเฮ้ย ร้อยห้าสิบจากอันนี้เท่าไหร่ ไม่ต่างกันนะคนดูมันเป็น skin เฉยๆนะ อ่า มุงแมงตุงตุงทุงตุงตุงซาฮูรานะเนี่ยอันนี้ แสดงตัวอย่างแอนิเมชันดิ โอ้เท่ โอ้เอาเรื่องอันนี้
Tung tung.
เออเอาทุ่งทุ่งทุ่งซาฮูราเท่อยู่นะคนดู เนี่ยผมรอซื้อเนี่ยตาลาเล่ดูตาลาล่านี่มันทำไมมันซื้อไม่ได้คนดู อันนี้ปลดล็อกสามหมื่นโอ้โหปืน อันนี้น่าจะแจ๋วนะคนดูห้าร้อยห้าสิบเลยนะ damage ต่อวินาที ว้าวอันนี้คู่ โคตรเท่ อืมสงสัยต้องได้ซื้อแล้วแหละฉันอะ ไปหูนี่บาสุก้านะบาสุก้าหกแสนเลยนะนี่ ไปลุยครับคนดูไปเล่นกันต่อ ลุยฮะทีมเราไม่ได้เรื่องเลยมา ไม่มีพี่อยู่นี่มันไม่ได้เรื่องเลยเหรอน้อง ไหวร่วง อันนี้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 วิ่งไวจัด อันนี้วิ่งไวจัด สวย reload แม่งช้าว่ะ สวยล่วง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  รอรอรอ ต้องไปเอาธงมาใช่ไหมคนดู ไอ้ด่านนี้ต้องไปเอาธงมานะครับ สวยล่วง สวยล่วง
Tra-la-la.
สวยล่วง โอ้ปืนแม่งก็แรงปืนก็แรงอยู่แล้ว ยิงไม่ค่อยเข้าหรอสิพวกแกน่ะไอ้หนู ยิงตีนแม่งเลย เวลาผมโดนผมโดน damage ผมจะเคลื่อนที่ช้าเลยคนดู ต้องไปเอาธงสินะ สวย
Tra-la-la.
สวย สวยเอาเรื่อง เว้ยเว้ยเว้ย ไม่สามารถใช้ skill ได้เวลาเราเดิน เว้ยเว้ยเว้ย สวย เย้ สวยสวย วู้ฮู้ มันจะหยิบธงมันจะหยิบธงกันดู respawn respawn ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง ล่วงสาม มาสี่หนู แต้มเดียวก็พอแล้วคนดู เอาเว้ยเอาเว้ย สวยสวย สวย มาดิมาดิ ล่วง ขโมยธงมาแล้ว สวย มามามาต้องเดินถอยหลังเอานะคนดูนะ สวย
Tra-la-la.
อือ สไลด์ไม่ได้คนดู เย่ ไอ้นี่มึงอะไรเนี่ยเป็นบ้าอะไรเนี่ย ฮะ สวยมันจะเข้าแต่บ้านเรานะคนดูนะ สวย ก็ยิงยังไงพี่ก็นับหนึ่งอยู่แล้วนะครับถ้ายิงนะแต่พี่แบบเน้นเน้นเดินเอาธงเฉย ถ้าโหลดกระสุนนี่จะเดินช้าทันทีเลย ตัวนี้ เหมือนเป็นตัวรับตีนเลยมาคนดู
Tra-la-la.
ไม่ผิวเลยไม่ผิวเลย เฮ้ยโอ้ สวยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเปลี่ยน perk ดีกว่า มันอาจจะไอเนี้ยในความสามารถเนี่ยมันอาจจะดีอยู่นะแต่ผมนี่ดีกว่าเอากระสุนนัดแรกป้องกัน ไปลุยต่อ จาลาเลรุจาลาลา แตกหนึ่ง เย้ อันนี้ครับน้องสวยอุ้ย โอ้แม่นแม่นโอ้ยิงยิงกันโคตรแรงอ่ะโอ้ยิงกันโคตรแรงอ่ะโหโดนทุกทิศทุกทางบ้ากายารู้ อันนี้กับบ้าอันนี้กับบ้าสวยหัวแตกไปดิ หัวแตกคูบไซอยู่มาดิ ไอแดงมันเป็นอย่างสู้
Tra-la-la.
กูจะโหลดกระสุนเสร็จหรือยัง สวยอื้อ ไปลุย นี่นี่เหมือนเก่งเหมือนล่อ อ้าวเหมือนเก่งเหมือนล่อเหมือนเก่งเหมือนล่อสวย เหมือนเก่งเหมือนล่อเหมือนเก่งเหมือนล่อ เหมือนเก่งเหมือนล่อ เหมือนเก่งเหมือนล่อ
Tra-la-la.
เหมือนเก่งเหมือนล่อเหมือนเก่งเหมือนล่อ สวย สวยใครมันแต่งตัวเป็นโดนัลด์ทรัมป์วะ เหมือนเก่งเหมือนล่อ สวย มาดิ สวย ฮัลโหลบรูนี่แน่ไม่ต้องเอาธงครับบอกเลยช็อตนี้ บี้กันอย่างเดียว สวย หนึ่งสอง สวยเอาดิเอาดิ มา นี่สวย อุ้ย ไปไหนครับไปไหนครับสวย สวยล่วง เอาจัดเอาจัด วู้ฮู้ ฮัลโหลบรู เอาดิเอาดิ เย้ อ้าวชนะก่อน เฮ้ยได้เท่าไหร่ วี ไอ พี บนโอ้โหถ้าได้ถ้าเติม วี ไอ พี มันได้ของเพิ่มนี่หว่าคนดู เย้เย้ เราซื้อปืนเลยได้เพิ่มเนี่ยหลังๆปืนเริ่มไม่ไม่ปืนเราเริ่มไม่แรงแล้วนะคนดูนะ นี่ผมปลดล็อกปืนเลยได้ไหมวะ สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบหนึ่งแสนโอ้โห อันนี้ก็ดีอยู่นะปืนไฟนะนี่ ปืนไฟเลยนะนี่คนดู อันนี้แสนหนึ่งแรงขึ้นหน่อย แรงขึ้นไม่เท่าไหร่ โอ้นี่สองล้านห้า อันนี้สามล้านนะโอ้โหของแก้วเลยเนี่ยโอ้โห ของดีเลยนะเนี่ย มันก็ต้องเติมอยู่ดีนะครับถ้าเป็นของบางอย่างนะ เก็บไว้เก็บไว้อันนี้แหละใช้ของเดิมนี่แหละของดูดีละ ลุยกันต่อฮ่าฮ่าฮ่า มาเลยครับ เอลส์ สวยครับ
Tra la la.
ดาราลา โอ้มันอยู่ในคนดู Roblox ก็มันเหมือนกันนะเนี่ย สวยแตก สวยแตก เอาเรื่องเว้ย มามามา สวย สวย สวยโอ้โหยิงติดคีย์ซะด้วย สวยแตกหนึ่ง มาโว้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  เย้ คุณแปดคุณแปดสวยล่วงคุณเก้าคุณเก้า เออ สวย สวย สวยสวย คูณสิบสอง เดินเอา เล่นมุมนี้แหละคนดู สวย
Tra la la.
ว้า โอ้มันมันมุมนี้แม่งโคตรมันคูณสิบสามเลยนะเมื่อกี้นี้เงินคูณโคตรดีโอเคนะท่านผู้ชมถือว่าใช้ได้อยู่นะแมปนี้ เย้นะครับสำหรับใครที่สนใจแมปนี้ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะลิงก์แมปนะครับสำหรับ Roblox map นี้นะคนดูอุ้ยโดนเฉยเลยว่ะ นะครับไปจัดกันได้นะท่านผู้ชมนะแมปนี้แจ๋วเลยนะคนดูอ่า Hypershot นะครับ สำหรับวันนี้พี่โคกับตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูหวานเจี๊ยบมาหน่อยเว้ย สวย สวยโอ้โหโอ้โหโอ้โห